สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อว่ายาซู และฉันมาจากไต้หวัน ฉันพิชิต TikTok ได้ในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ได้ผู้ติดตามมาเป็นจำนวนมากแล้วมันก็เป็นแบบนี้ แต่วันหนึ่งคลื่นความเกลียดก็ซัดเข้ามา เพียงแค่คืนเดียว ฉันเสียผู้ติดตามไป เจ็ดแสน คน และเจอความคุกรุ่นระดับ สามสิบเก้าจุดห้า องศาเลย สงสัยไหมว่าฉันเสียทุกอย่างไปได้ยังไง ก็ฟังต่อไปนะ เช้าวันนั้นมีเด็กคนหนึ่งเข้ามาเกาะติดฉัน เธอเอาขนมท้องถิ่นมาขายและขอให้ฉันซื้อ แต่ฉันโกรธ ฟาดกล่องของเธอ และขนมก็หล่นบนถนน มีรถวิ่งมาแล้วทับมัน วิดีโอกลายเป็นไวรัลมาก และคลื่นความเกลียดก็ปะทุ ปรากฏว่าเด็กคนนั้นเป็นเด็กกำพร้า และเธอขายขนมเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง โอ้โห การพยายามจะขอโทษหรือว่าเอาตังฟาดก็ดูจะไม่มีประโยชน์แล้ว ผู้บริหารเหตุวิกฤตของฉันแนะนำให้อยู่เงียบไปสักพัก แล้วก็ทำความดีแบบงานใหญ่ อย่างเช่นการกุศลให้กับครอบครัวยากจนที่ไม่รู้จัก โชคดีมากที่เขาหาเจอได้อย่างรวดเร็ว ฉันไปถึงพร้อมถุงใส่ของสดและเคาะประตูหน้าบ้านเขา ผู้จัดการฉันยืนอยู่หลังกล้อง แล้วถ่ายเอาไว้ ไม่กี่นาทีต่อมาประตูก็เปิดจนได้ มีผู้ชายอายุเท่าๆฉันสวมหมวกแก๊ปมาเปิด ฉันทักสวัสดีแล้วเขาก็ปิดประตูทันที จากนั้นก็เปิดประตูมาไล่ฉันกลับไป ฉันเอาเท้าไปขัดเพื่อให้ประตูแง้มอยู่ แล้วก็พูดย้ำว่านี่เป็นการกุศล ฉันรู้ว่าเธอเป็นใคร เธอมาเพื่อกู้หน้าตัวเองละสิ ยาย TikToker มาทำแบบนี้ก็ไม่ได้ผลหรอก ซื้อฉันไม่ได้หรอกนะ รอก่อน เอาเท้าออกไป ไม่งั้นเจ็บแน่ ทันใดนั้นก็มีคนเรียกเขาด้วยเสียงเบา เขาผลักฉันและปิดประตู ทันใดนั้นมันก็เปิดออกอีกแล้ว ก็มีวีลแชร์เข็นมา โห ต้องเป็นคุณแม่ที่ไม่สบายแน่ เธอดูอ่อนแรงและเหนื่อยอ่อน หนุ่มคนนั้นเข็นรถวีลแชร์ออกมาแล้วก็เดินไปตามถนน ดูสิ ล้อวีลแชร์เธอมันพังนะ เข็นไปแบบดีๆไม่ได้ด้วยซ้ำ คิดเหมือนกันใช่หรือเปล่า ฟ้าต้องลิขิตแน่นอน เราซื้อรถเข็นใหม่ให้เธอ และเอามาให้ในวันรุ่งขึ้น หนุ่มใส่หมวกแก๊ปไล่ฉันไปอีกครั้ง แต่มันก็ยิ่งแย่หนัก พวกแอนตี้แฟนถ่ายเอาไว้แล้วคลื่นความเกลียดก็ถล่ม TikTok อีกครั้ง ผู้จัดการฉันรู้ทีหลังว่าแม่ของเป้าหมายเราป่วย และต้องการการผ่าตัดหมอนรองกระดูกกดทับที่ทำให้เธอเดินไม่ได้ จากนั้นฉันก็ทุ่มเงิน อาสาจ่ายค่าผ่าตัดให้ชายคนนั้น เพื่อแลกให้เขามาถ่าย TikTok ด้วย หลังจากนั้นสามวันเขาก็ยอมตกลงจนได้ ปรากฏว่าแม่ของเขาอยู่ในโรงพยาบาล เธออาการแย่ลง เมื่อไปถึงโรงพยาบาล ฉันก็จ่ายเงินสดให้ แล้วแม่เขาก็โดนพาไปที่ห้อง ไอ ซี ยู เราคุยกันอยู่หลายชั่วโมงเลย แล้วเมื่อคุณหมอออกมาเขาก็บอกว่าคุณแม่เขาโอเคดี ฉันถอนหายใจ แล้วก็ได้รู้ว่าเธอจะนอนพักที่นี่จนเช้าเลย หิวไหม ค่ะ ก็นิดหน่อยเนี่ย ไปทำอะไรให้เธอกินดีกว่า พวกเรามาถึงที่บ้านทาวน์เฮาส์เก่าๆ ฉันไม่รู้เลยว่าจะได้เจอสิ่งล้ำค่ามากข้างใน ในบ้านนี้ดีมากเลยค่ะ แม้ว่าจะโทรมไปหน่อย เต๋าเข้าไปในครัว ความสนใจของฉันไปอยู่ที่รูปตอนเด็กของ TikToker ชื่อดังคนหนึ่งเมื่อสามปีก่อน เขาไปหามาจากที่ไหนกันนะ เขาดูไม่ใช่คนชอบ TikTok เลย จากนั้นเต๋าก็กลับมาในห้องพร้อมกับยกถาดซุปมา ฉันกิน แล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาในใจ จากนั้นฉันก็ถามว่าเอารูปของ TikToker คนนั้นมาจากไหน เต๋าก็พูดล้อเล่นว่าไปขโมยมา ฉันไม่เชื่อเขาและบอกให้ขายให้หน่อย แต่เขาบอกว่าไม่ได้และไม่ขายหรอก นั่นต้องขายได้เป็นล้านแน่ๆ ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน เขาขาย account แล้วก็ไม่มีใครเห็นอีกเลย ดาว TikTok คนนี้เอารูปตอนเด็กให้ดูครั้งเดียว ทุกๆคนจำไฝที่ใต้คิ้วของเขาได้ จากนั้นใจฉันก็เต้นผิดจังหวะ ฉันค่อยๆถอดหมวกของเขาออก แล้วก็เห็นไฝอยู่ใต้คิ้วของเต๋า ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ ฉันกระหน่ำถามเขาใหญ่เลยค่ะ นายหายไปไหนมาเนี่ย ทำไมถึงเลิกถ่าย เพราะว่าแม่เหรอ เกิดอะไรขึ้น แต่เต๋าก็เงียบนิ่ง แล้วเขาก็แนะนำให้ฉันกอบกู้แอคตัวเองด้วยเรื่องที่ฉันช่วยครอบครัวเขา เราถ่ายวิดีโอไปหลายตัว แล้วเราก็ได้ไลค์และความเห็นดีๆเพียบ ตัวเลขของผู้ติดตามเด้งกลับมา แถมมากกว่าเดิมด้วย เต๋าขอบคุณฉัน และจากนั้นเราก็แยกทางกัน แต่นั่นไม่ได้ทำให้ฉันมีความสุขขึ้น วันหนึ่งฉันกลับไปบ้านเขาเพื่อเยี่ยมแม่เขา เราเดินเล่นกันสนุกเลย แต่แล้วฉันก็ได้สายจากผู้จัดการรัวๆเลย มีคนไปขุดเรื่องเต๋า มีคนจำแม่ของเขาได้ แล้ววิดีโอที่เธอไปโรงพยาบาลกับเขาหลุดออกไป ทุกคนเชื่อว่าเธอแสร้งทำเป็นช่วย เต๋าจะได้กลับมาเล่น TikTok อีกครั้ง ผู้จัดการฉันตะโกน จากนั้นเต๋าก็กลับเข้ามาในบ้าน เขาหาว่าฉันเอาข้อมูลเขาไปปล่อย และตอนนี้ทุกคนก็มาป้วนเปี้ยนใกล้บ้านเขา และไม่ยอมให้พักผ่อนเลย มันไม่จริงเลยนะ แต่เขาก็ไม่ยอมฟัง เขาปารูปตอนเด็กให้ฉันแล้วบอก นี่อันนี้เป็นค่าผ่าตัด เธอเอาใบจริงไปขายเลยกะเอาไว้งั้นนี่ แต่ว่าหลังจากนั้นฉันก็รู้ว่าแม่ของเขาป่วยเพราะว่า TikTok ของลูกชาย เขายุ่งจนไม่มีเวลาสนใจฟังเธอบ่นเรื่องหลัง จนเธอเดินไม่ได้อีกเลย เต๋าเลยทิ้ง TikTok ไปแล้วก็ดูแลแม่ที่ป่วยอย่างเต็มตัว เขาขายทุกอย่างเพื่อจ่ายค่าการรักษาตัวระยะยาวให้เธอ แต่ว่ามันก็ไม่ช่วย และพวกเขาก็ไม่มีเงินจ่ายค่าผ่าตัดแล้ว งั้นเธอก็ทำความดีจริงๆ น่าเสียดายที่ทุกคนในเน็ตบิดเรื่องกันไปตามใจ ฉันไม่แคร์แล้วว่าในเน็ตพวกเขาจะว่ายังไง เธอพูดเรื่องอะไรนะเธอจะต้องรักษา account เอาไว้นะ ถ้าผู้ติดตามฉันมีแต่คนที่อยากจะเมาและนินทา ฉันก็ไม่อยากได้ ดังนั้นฉันก็เลยขาย account ลงในสื่อโซเชียลด้วยเงินที่ได้นี้ ฉันเอาไปจ่ายค่าศูนย์กายภาพบำบัดให้แม่ของเต๋า เขามาหาฉันเอง ถามว่าฉันทำแบบนั้นพวกเขาทำไม แต่ฉันก็แค่อยากทำสิ่งที่ถูก และคืนรูปให้เขา คุณคิดว่าฉันทำถูกต้องหรือเปล่าคะ?